ไฟน้อยใช่ไหมรถเองหกล้อใช่ไหม
ช่างเหี่ยวโดนคอมเมนต์ครับไม่รู้ว่าพี่สิบล้อแกมาจากไหน ลุมหมดเลย ช่างเหี่ยวกินข้าวไม่อร่อยเลยโดนเขาคอมเมนต์ มันมีต้นสายปลายเหตุที่เขามาลุมช่างเหี่ยววันนี้ไปออกตัว ไปออกตัวแข่งกับเขาอยู่ละหานทราย <laughs> อะไปออกตัวแข่งกับคันไหน
อืมอืมอืม
เออ แข่งกับสิบล้อคันนี้นี่นี่เพิ่นเอารถนะ ไหน นี่นะ
เปิดให้เมืองแน่จังหน่อย
ใช่สิ
เปิดให้เป็นเมืองแน่จังหน่อย ทำไมเปิดนิดนึงนิดนึง
คนอยู่ในกล้องไม่เท่ากับคนอยู่ข้างหลังนี่หรอกนี่เพิ่นเพิ่นมากินนี่มันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่นอนเลยเนี่ย
ต้องมีอะไร
เออ เออนั่นแหละ
ปากไม่แดงอ่ะ
เออ
ไม่แดงเปิดไม่ได้
นี่นี่ช่างเหี่ยวมาแข่งกับคันนี้เลยวันนั้นอ่ะไอ้หลง ไอ้หลงท่อผู้ครับคันนี้ หลงท่อผู้ครับ มันบอกว่าเพิ่นเอารถพ่วงมันออกตัวแข่งกับคันนี้แหละเขาเลยมาหาเรื่องไงวะเนี่ย เสร็จแน่ เดี๋ยวถ้าเห็นรถช่างเหี่ยวเขาไปยกล้อเลยเด้อใส่ดินยกล้อเลยเด้อ ฮะ เที่ยวเที่ยวเลย ตื่นทันวะล่ะตายเหี่ยว เออ สันสู้ เออ เพิ่นเพิ่นวิ่งอยู่ไหนนะ
นี่อยู่ตรง
งานน้องบ่
งานน้อง
ครับผมครับ
อู้
แล้วผมเป็น
ขอบคุณครับ
อันนี้เจ้าอยู่ ผมมักจะเหยียบ ที่ประตูนะ
เดี๋ยว อีเตียสิ
พรุ่งนี้ต้องเอาเตี้ยไปหรือเปล่า
เออ ไอเตี้ยไปลั่นสามชาในบ่อ
อืม
สิบล้อยกล้อได้เอาอีเตี้ยใส่ดินข้างหลังยกล้อเหมือนกัน
โอ้ย
เอา <laughs> อย่าน้อยหน้าตัวลูกเพ่
ใครจะโกยลงล่ะบัดนี้
<laughs> นี่เราคือปัญหาดินเหนียว
มันไม่ใช่ดินทรายที่อันตักใส่ดิ
เอออันนี้ดินเหนียว วางลงครั้งเดียวฝาท้ายระเบิดเลย เอ้าคนขายข้าวต้มก็เป็นเพื่อนกันบอกคนก็รู้จักกันดีแท้
อ๋อนี่เหรอ
เออ ใช่ไหม
มาขายตั้งนานแล้วเนาะ
โอ้ยเมื่อวานโอ๊ตไม่ไป คนขับ สิบล้อหมดนะครับนับดูว่ากี่คนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า จะมีคนขับแมคโครอยู่คนหนึ่ง ใส่ใส่แมคโครยี่ห้อยังนี่
ไปไปพรุ่งนี้ไป
แมคโครยี่ห้อยัง ไอโมไอโมสองสิบป่ะ มีรถแมคโครคันเดียวนั่นนั่นหกสิบล้อมาเลยตินี่ อ๋อกบีบ โอ
ทันไหมเนี่ย
้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตักให้แล้วก็สิบล้อนอนเราเลย
พี่ไม่ต้องหรอกเขาจะโชว์ยกล้อทุกคัน
ก็โชว์เสร็จไง
คือต้องยกทุกคันเพราะว่าเที่ยวแรกที่ช่างเอี่ยวไปถ่ายคือต้องยกเป็นแถวออกไปเลย
อืมยกเป็นแถวเลย จัดเป็นทุกคันเลย
แต่ผมรถรถขายโอ่ง
คันไหนยกล้อได้ยาวกว่ากันเนาะ
<laughs>
โอ้สนุกว่ะ
เออ
ถ้าเสียท็อปไปด้วยจะสนุกกว่า
อันนี้ผมเห็นเขาเอามาหนึ่งสองสามสี่สี่คันนะ ที่จอด
อืม
วันนี้เอามากินข้าวสี่สี่สามสี่คันนี่แหละ ดูขนาดฟ้าเหล้าเขาก็ยังมีจุกด้วยทางโน้นอ่ะ
ใครเปิดเพลงมา
จุกลินเขาเอามาเองเขามาเอง
คนคนสามคนสี่เกี่ยวอะไร เอาตะบอล
หยุดยาว
เดี๋ยวเขา
ยาวไอเลนเลย
กินเบียร์กันสังสรรค์กันตอนเย็นนะ
โดนยกเลิกประมาณ สิบงาน
มือมือมือนึงในแจ็คเที่ยว
สงกรานต์เมื่อกี้อ่ะ
สองร้อยกว่า
สิบสิบห้างานนี่แหละ
ครับต่อคัน
สามสิบสี่สิบแล้ว
ปา
จากยี่สิบ
ดแมคโครก็จวดหรอวะ
ได้แค่ห้า เหลืออยู่สิบห้า
ฮะ
สองตัว
สองตัว สองตัวเลย
พรุ่งนี้ไม่ต้องโทรบอกมันนะ
แสดงว่ารถแมคโครตกน้ำบ่จมนี่นี่คันนี่
เออพรุ่งนี้ไม่ต้องโทรบอกห้ามบอก
เรือมี มีเรือเนาะเรือพยุงไหล
เออห้ามบอกมัน เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยู่เกือบทั้งวันนั่นแหละห่อข้าวไปด้วย
ไป
ฮะ
ไป
ทำไม
ฮอนแดด เจ๊จ๋าออกตัวเลยพ่อใหญ่
ก็แล้วแต่
เอาอย่างนี้ ให้ช่างเหี่ยวยืนอยู่ทั้งหัวรถหลักไงรถยกล้อ ยืนแบบแบบ <laughs> ยืนเอง ให้พี่เหี่ยวยืนอยู่บนบนโครงหลังคาเลยแล้วก็ สับยกเลย
ตอบก่อนตอบก่อน
ตอบมาได้
ไม่เป็นไรถ้าเราพูดไม่เป็นไรพูดสวนไปเลย
ตอบปะ เออตอบก่อน
บอกคนหนูหูเล่นดูเพลงมา เสียงดัง
สนุกสนุกไอ้จริง เห็นว่าใน TikTok เขาฮิตกันจังครับเดี๋ยวเราจะลองรถช่างเอี่ยวดูว่ามันจะได้อย่างที่ใน TikTok เขาทำหรือเปล่า พี่ดับเครื่องก่อน
ไม่ต้องดับมันต้องเปิด
เออต้องดับเครื่องก่อน เดี๋ยวต้องดับเครื่องก่อนครับ
แล้วเอากุญแจออกมา เด้อ ไม่ได้กลับบ้าน
เจ๊จ๋าจำได้ไหมว่าเขาดึงฝั่งไหนก่อนฝั่งซ้ายใช่ไหมหลังซ้ายก่อน
พี่เอ๋ทำหลัง
สามที
หลังหลังขวา
หลังซ้ายสามที
เออ หลังซ้ายสามที แล้วก็มาหลังขวาแล้วก็มาหน้าขวาทีหนึ่ง
อ๋อนี่ล็อกก่อนนะ
เออล็อก
นี่ล็อกแล้ว
เออเอาเอาเอาวางไว้นี่เอาวางไว้ให้เขาเห็นเนี่ย ไม่มีใครนะไม่มีกุญแจมีดอกเดียว ใช่ไหม
อ่า
อันนี้เราไม่ได้โกงนะ เจ๊จ๋ามีกุญแจไหม
บอ
ไม่มี
เออเอา
อันนั้นกุญแจคนละคัน
เอออ่ะ
ลองดูดิ หลังเท่าไหร่
หลังซ้ายหลังซ้ายก่อน
หลังหลังนี่ก่อน
หลัง
ผมเห็นเขาข้างซ้ายนะ
หลังขวาก่อน
ซ้ายไอ้นั่นทำซ้ายซ้ายสามที
เออไปซ้ายก็ซ้าย
เออเอาซ้ายสามที
ซ้ายสามที
เออหน้าสองที
ใช่ไหม
อืม เอา นี่กุญแจอยู่นี่ครับ เออ
แล้วก็
เออ
กี่ที
สอง เออ
แล้ว
ช้าๆหน่อยพี่อย่าเร็ว
เออ
แล้วก็ไปฝั่งนั้นสามที ฝั่งซ้ายข้างหลังอ่ะสามที
ข้างหลังสามที
เออนั่นแหละเออฝั่งขวาข้างหลังสามทีเออ
หนึ่งสองสาม
เออแล้วนี่ทีหนึ่งทีหนึ่งครับ ปึ๊บแล้วก็ปล่อย เออดึงทีนี้
มันตัวเอ้า
มันตัวเปล่าวะ
มันตัว
ไม่ออกไหม
มันตัวตัวเนาะมันมีกุญแจสองดอกเนาะ
เออผมว่ามันต้องใช้กุญแจสำรองกดอ่ะ
เออ
ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกใครมีสูตรไหม ผมเห็นมันดังถ้าเราทำได้เมื่อกี้นี่เฮลั่นเลยนะ <laughs> ทำไม่ได้ไหม
โอ้ยลืมเอากุญแจอีกดอกหนึ่งให้กุญแจจากกดเนาะ
เออเนาะ
แต่อันนี้ทำได้นี่
โอ้ย
นี่
สัตว์เออ
นี่อันนี้ทำได้จริงๆเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยไม่มีคนอยู่ในรถนั่นเนี่ย
เออไม่มี
ทำได้จริงตัวนี้ ปล่อย
เออปล่อย
อันนี้ทำได้จริงๆครับ
มันสามารถปิดแอร์ได้ไหม
บ่ได้ตัวบ่ได้ติดก็เปิดแอร์ไว้แล้ว
อ๋อเปิดแอร์ไว้
อืมอันนี้อันนี้สามารถทำได้
อ๋อ ดับก็ดับตรงนี้
รอให้มัน reset ก่อน
อ๋อ
มันต้อง
มันต้องไฟเลี้ยวขึ้น
ไฟเลี้ยวขึ้นปุ๊บมัน reset เราสามารถกดดับได้
ถึงรถจะล็อกอยู่มันก็สตาร์ทได้
อันนี้ล็อก
เออ
ใช่อันนี้ต้องต้องกดล็อกอันนี้มัน reset แล้วเราก็กด
กดปลดล็อก
นับหนึ่งถึง ถึงสิบ
อ๋อสิบวิสิบวิ
หนึ่งสองสามนี่ดับแล้ว
เอา อ๋อแบบว่าให้อันนี้มัน reset ไฟเลี้ยวขึ้นก่อนถึง
ใช่ไฟเลี้ยวขึ้นก่อน
ถึงจะดับได้
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมติเนี่ยกดล็อก
เออทุกวันนี้ดีจังวะ
กดล็อกเนี้ยเสี่ยท็อปเดินจากนี่ไปหาตูดรถเสี่ยท็อปก็ล็อกแล้วไม่ต้องกดนะ
เอามันล็อกเองอัตโนมัติเลยคือก้าวขาออกห่างรถมันล็อกเลย
ล็อกเอง ใช่ ล็อกเลย
อ๋อก็ดีแท้
แล้วพอ เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยมันล็อกแล้วเนี่ยเนี่ย
ล็อกแล้วเมื่อกี้อ่ะมันล็อกแล้ว
ล็อกแล้วเมื่อกี้ เนี่ยพอผมจะเดินไปเนี่ยจะเดินไปหารถเนี่ยไม่ต้องเนี่ย
เออ ปึ๊บ
กดแล้ว
เอาปลดเอง
เออ ไม่ต้องกด
เพื่อพี่ไปใส่อะไรเพิ่มเปล่า
ฮะ
ไปใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่า
อันนี้คือของแท้เลย
ไม่ไม่ไม่เราได้ไปติดตั้งอะไรเพิ่มหรือเปล่า
<laughs> ก็ก็นี่แหละมาทางนี้แหละ
โอ้เนี่ยเนี่ยคือกุญแจเนี่ย
ใช่ กุญแจนี้แล้วก็มีมีตัวนี้ด้วย มีตัว เขาเรียกอะไรนะ คือปุ่มตัวนี้
อันนี้คือเราไม่ต้องบิดกุญแจสตาร์ทคือมันเออได้เฉพาะรุ่นแบบนี้
ไม่ไม่ต้องบิด ได้ทุกรุ่น
อ่ามีกุญแจเสียบก็ได้
ใช่ ก็นี่แต่ก่อนก็กุญแจเสียบ
อ๋อพี่พี่เปลี่ยนเป็นไอ้กดสตาร์ทนะ
ใช่ ใช่ ก็นี่ของอีเตี้ย
อ๋อ เออ
นี่อีเตี้ย
ไม่ปกติคันนี้ที่ซื้อมานี่คือกุญแจเสียบ
เป็นเป็นกุญแจไข
เสียบธรรมดา
ใช่
พี่ก็เลยไปใช้เป็นปุ่มนี้
ใช่
ก็คือถ้าเราจะสตาร์ทรีโมทเราก็ต้องไปเปลี่ยนไอ้นี่
ไหน
ไปเปลี่ยนไอ้นี่มา
มันมาทั้งชุดเลย
เออมันมาทั้งชุดเลย
ใช่สี่พัน
ทั้ง กล่องทั้งอะไรอยู่ในนั้น
ทั้งหมดเลยสี่พัน
ดีเถอะวะ สตาร์ทได้เลยวะ
เออแล้วก็ มามาใหม่ก็เป็นตัวนี้ แต่ก่อนไฟเลี้ยวมันจะอยู่ด้านบน
เอา
อ่า ทีนี้มาอยู่ด้านล่าง ผมไปแปลงมาใหม่ แล้วก็ปรับได้ด้วย
รีเลย์มันนะอ้าว
นี่
เร็วช้าได้ด้วยเว้ย
ใช่ แล้วแต่เราเนี่ย
เอาแล้วทำไมไอไอแสงไฟเลี้ยวมันอยู่ใต้ไม้อย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าแปลง
ปกติมันอยู่ตรงไหน
มันจะอยู่ตรงตรงนี้อยู่ข้างบน
อ๋อ
อันนี้ผม
ไอ้นั่นก็เลยใช้ไม่ได้เลยอันเดิมมันน่ะ
อันเดิมใช้ไม่ได้ เขาไม่ให้ต่อ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เขาเรียกว่าระบบเบรกเอ่อ central lock
ห้ามไปแตะ
ใช่
ก็คือเราเราจะใช้ได้เฉพาะไอ้กล่องแยกออกมาแล้วก็เอาไฟเลี้ยวไปยัดแถวๆนั้น
อันนี้คือเราเอ่อเดินสายไฟหลอด มาใหม่
อืมก็ดีเถอะวะ
เดิน สายไฟหลอดมาใหม่ แล้วก็มี
เป็นรถช่าง
ตัวนี้ ที่ทำก็มี กุญแจตัวนี้
อ่า
แล้วก็ปลดล็อกทีวี
เอาซีก็มีปลดล็อกอีกเหรอ
เนี่ย มันจะมีสายปลดล็อกทีวีนี่
ปลดทำไม
เนี่ย
ทำไมเราต้องปลดล็อกมันด้วย
นี่สายปลดล็อกสั่งมา
ปลด ปลดล็อกทำไมยังไง
ก็ถ้าถ้า
อ๋อจอมันน่ะปกติมันจะใช้ได้เฉพาะในรถของรถ
เออ ไม่ก็คือถ้า ถ้าเราจอด แล้วก็ดู
เออ
เราต้องดึงเบรกมือ แต่พอเราลงเบรกมือปุ๊บหน้าจอจะหาย นี่ไม่เชื่อนี่ลงคันนี้เลยก็ได้เนี่ย
อ๋อมันจะหายไปเลยมันจะหายไปเออหายไป
หน้าจอจะหาย ใช่ แต่ถ้าเราใส่สายตัวนี้
ไม่หาย
เราสามารถดูได้
เออถึงเราจะจอดไม่ใส่เบรกมือก็ได้ขับรถไปนี่ก็ได้
ก็ขับรถไปได้
ปกติเขาไม่ให้ดูตอนขับรถว่างั้นหน้าจอหลักอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เราใช้จอแทนที่เราไปซื้อมาได้เลย
ใช่ ซื้อมาได้เลย
เออก็ดีเถอะวะ
คือรถผมก็ทำเยอะ ไฟลงไฟเลี้ยวหลอดเปลี่ยนใหม่หมด หลอดตัวนี้ก็เปลี่ยน หลอดตัวนี้ก็เปลี่ยน
อ๋อเหมือนรถคันเก่าพี่คิงเลยวะ
ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่เขตนี้
ใช่ใช่ไหม
ไม่มีเดิมๆแล้วรถเนี่ย
นี่ เปลี่ยนเป็นแอล
เปลี่ยนมาแล้วเห็นไหมหลอดเห็นไหม
อีดี อ่าโอ้
เห็นไหม
สว่างโล่เลยเว้ย
อันนี้นี่เราจะกดนะเห็นไหม
นี่ก็ใช่
เนี่ยดูอ่ะดูดูความสว่างของมันอ่ะเห็นไหมดูดูใส่กับโทรศัพท์เสียท็อปอ่ะเห็นไหม
เออ
ที่ผมกดเลยเห็นไหม
โอ้
ไฟถอยยิ่งกว่านี้สว่างกว่า daylight
โอ้
หลอดละสามร้อย
นะ
หลอดละสามร้อยวันนั้นก็ ถอดจากไอ้ที่ที่เปลี่ยนตัวนี้แหละบริจาคเสียตี
อ้าวมันทำไมไฟท้ายขาด
ไม่ไฟเลี้ยวเสียตีมันเดิมๆไงมันก็เลย
อ๋อเอา แอลอีดีธรรมดา
จำได้ไหมไอ้ ที่เป็นกระพริบห้าห้าทีของผมอ่ะแป๊บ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 
มันเป็นกระพริบประมาณ
ผมก็เลยไปเปลี่ยนนี้ก็เลยบริจาคเขา
ก็ บริจาคให้เขาไป
ก็
โอ้ถึงจะเดิมๆแต่ก็มีอะไรแต่งครับในในนี้แอบแต่งเขาเรียกว่าแอบแต่ง
ใช่ ไม่ได้แอบอุปกรณ์ก็นี่ครับ
เหมือนเดิมเหมือนอีเตี้ยไม่มีผิดเลย
ก็คือผมไปไหนผมต้องติดรถน่ะเสีย
นี่ ของอี ของอีเตี้ยอยู่ในนี้หมดแล้ว
ก็
กล่องเครื่องมือเครื่องมือ
ก็คือมันแก้เชือกได้ไง
แสดงว่าตอนนี้อีเตี้ยนี่โล่งแล้วไม่มีอะไรข้างหลังรถ
อีเตี้ยก็ตอนนี้ล้างจอด เพราะว่าไปทางไกลไม่ได้
จอดไว้ก่อน ทำไม
ไอ เอ่อประเก็น เรียกประเก็นอะไรนะประเก็นหัวฉีด
รั่ว
มันรั่วก็เลยขี้เกียจขับทางไกลแล้วก็น้ำมันหายไปด้วยก็เลย จอดไว้ก่อนเนี่ยรอไปทำทีเดียวเลย
เออเออทำให้มันดี
เดี๋ยวมันเสียเยอะกว่านั้น ก็เลย
นี่แหละรถทางไกลเราก็นี่แหละ
ทางไกล เอาแบบท่อเงียบๆเดิม
อันนี้เขาเรียกว่าเบื้องหลังความมันอีเตี้ยน่ะ
ๆไม่มีอะไร โอ้อีเตี้ยมันทำเงิน
เบื้องหลังความมันเขาเรียก
ทำเงินได้เยอะก็เหมือนคันนี้แหละ
เออ
อันนี้ก็ทำเงินเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมรถเครื่องเสียงไปเจาะมาพอจะให้พ่อแม่ใช้เขาเรียกเบื้องหลังความมัน
อืมเบื้องหลังความเงิน
<laughs> เออ
ก็นี่ก็ขับเดิมๆอย่างเงี้ยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ผมจะไม่เตะ ไม่ติด
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อกันบ้านพี่ตินดีกว่าไปส่ง อ่าพวกผมไปนครนายก
ไป
ไปโอเค
เราไปกัน
ครับผมเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับเอาผมทำไมทำไม่ได้พี่ เอา <laughs> รถผมโหลมากเลยดีนะรีโมทมันยังใช้ได้อยู่
รุ่นเสียท็อปก็ใส่ได้
เฮ้ยมันธรรมดา
ใส่ได้ ใส่ได้ทุกรุ่นครับ
โอ้ผมมันยังเป็นรีโมทอยู่เนาะ นี่ขนาดกดอย่างนี้ยังไม่อยากออก
เออของเสียท็อปใส่ปุ่มสตาร์ทเหมือนผมได้เลย
มันก็สตาร์ทข้างนอกได้เหมือนกัน
สตาร์ทข้างนอกได้เหมือนกัน
ว้ายอยากลองอยู่ได้สี่พันนี่
นี่
สี่พันใช่ไหม
ผมจะโกหกพี่ทำไม
สี่พันบาทใช่ไหม
เออ
เออเดี๋ยวผมจะให้พี่เอี่ยวสั่งให้ เดี๋ยวให้มันถึงเวลากันเอารถตู้ดีกว่าพี่ ครับครับเอารถตู้ดีกว่ารถตู้น่าจะเท่ดี เนี่ยอันนี้อันนี้ไอ้ยีราฟนี่แค่มันขับได้ก็บุญละ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละเอารถตู้ดีกว่า เจอกันครับ ตอนเดินทางนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ